ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนสองนาทีนะครับผม ของ อ่าวันศุกร์แล้วครับ วันที่สี่แล้วครับ ก็ ตอนนี้อยู่ที่ปตท อ่าดอนทองครับผม อ่าเลยตัวเมืองพิษณุโลกมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณหกสิบกิโลครับผมถึงจุดหมายครับ ตอนนี้ก็แวะพักรถให้อ่าลูกคนตายนะครับผม อ่าได้เข้าห้องน้ำครับ แล้วก็แวะพักรถครับ ก็เหลืออีกไม่ไกลแล้วครับ ประมาณหกสิบโลครับผม ถึงจุดหมายปลายทางนะครับผม อ่าบ้านผู้เสียชีวิตอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม ตอนนี้ก็จอดพักรถนะครับ อยู่เซเว่นปตทเซเว่นนะครับผม ครับ ก็เหลืออีกไม่ไกลแล้วครับ นี่ครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ